สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เดี๋ยวไปทำความเข้าใจเลยค่ะ ตัวอย่างนมรสหวานให้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด กล่อง มีนมรสจืด สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด กล่องนะคะ ข้อความที่ให้มาตรงนี้นะคะ มีความสัมพันธ์กันนะคะ คุณครูก็เลยเอามาสร้างเป็นโจทย์นะคะ มาดูตัวอย่างแรกนะคะ คุณครูจะตั้งว่า คุณครูจะสร้างโจทย์นะคะ ให้สองชุดนี้มีความสัมพันธ์กันนะคะ โจทย์ที่คุณครูจะตั้งแบบแรกนะคะ บริษัทจำหน่ายนมรสหวานได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด กล่อง บริษัทจำหน่ายนมรสจืดได้ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด กล่อง บริษัทจำหน่ายนมได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แสดงว่าตัวเลขของคุณครูสัมพันธ์กันไหมคะ สัมพันธ์กัน เพราะคุณครูอยากทราบว่าจำหน่ายนมทั้งหมดได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะต้องเอามาทำไมคะ ทั้งหมดจะต้องเอามาบวกกันนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด บวกกับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด จะเท่ากับ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กล่องนะคะ อันนี้เป็น อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่คุณครูตั้งโจทย์แล้วก็คุณครูไปหาคำตอบมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ของข้อความสองข้อความนี้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะสร้างความสัมพันธ์อีกนะคะ อย่างเช่น คุณครูสร้างว่า บริษัทจำหน่ายนมได้ทั้งหมด สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กล่อง เพราะคุณครู เอานมรสจืดกับรสหวานมาบวกกันแล้วนะคะ ได้ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กล่อง แต่คุณครูตั้งไปอีกว่าถ้าจำหน่ายนมรสจืดได้ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด กล่อง แสดงว่านมรสหวานจะกี่กล่องนะคะ ขายได้เท่านี้นะคะ ปรากฏว่านมรสจืดเท่านี้จะได้เท่าไหร่คะ ก็เอาไปลบกันนะคะ ผลที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็นนมรสหวานนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเลขมันจะมีความสัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วถ้าคุณครูอยากรู้นมของรสจืดบ้างนะคะ คุณครูจะตั้งโจทย์ว่าไงดีนะคะ ก็จะตัวอย่างอย่างเช่น บริษัทจำหน่ายนมได้ทั้งหมด สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า กล่องนะคะ เมื่อกี้เราหานมรสหวานแล้ว นมรสหวานได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด กล่อง แล้วนมรสจืดจะได้เท่ากับเท่าไหร่ก็เอาไปลบกันนะคะ ผลที่ได้ก็จะกลายเป็นนมรสจืดนะคะ จากการสร้างโจทย์แบบนี้นะคะ ให้สัมพันธ์กับตัวเลขนะคะ นักเรียนมองเห็นอะไรบ้างไหมคะ จะเห็นได้ว่าการบวกกับการลบจะมีความสัมพันธ์กันนะคะ มีความสัมพันธ์กันดังนี้นะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าโจทย์แรกที่สร้างนะคะ นมรสหวานบวกกับนมรสจืดจะได้เท่ากับนมทั้งหมดนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อความ ที่สองที่เราสร้างมานะคะ ก็คือ นมทั้งหมดลบกับนมรสจืดจะได้เท่ากับนมรสหวานนะคะ ข้อความที่สามนะคะ นมทั้งหมดลบกับนมรสหวานจะได้เท่ากับนมรสจืดนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูจะทำตัวเลขเป็นสีสีเอาไว้นะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนมองเห็นอะไรบ้างคะ จากความสัมพันธ์นี้ จากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนี้นักเรียนมองเห็นอะไรบ้างคะ ก็จะได้ว่าผลบวกของจำนวนสองจำนวนใดๆนะคะเนี่ยเอามาบวกกันนะคะ เมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง จะได้ผลลบเท่ากับอีกอีกจำนวนหนึ่งเสมอนะคะเห็นไหมคะมีความสัมพันธ์กันนะคะ เอาใหม่นะคะ ผลบวกของสองจำนวนนี้นะ เอามาบวกกันแล้วได้ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า แล้วบอกว่าเอาไปลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งในสองอย่างเนี้ย เอาไปลบกับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ก็จะได้เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด เอา สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ไปลบกับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะคะ แสดงว่าการบวกและการลบจะมีความสัมพันธ์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอคุณครูนะคะในคลิปวิดีโอตัวอย่างการทำแบบฝึกหัดในเรื่องนี้นะคะ และเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในเรื่องการหาค่าที่ไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและการลบนะคะ สวัสดีค่ะ